สิขอไขคำตาน เรื่องประวัติของฉันเพื่อแฟนนั้นอยากของเกี่ยว
เออ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าข้อยเห็นคนใหม่แล้ว ที่สิมาเป็นผู้สาวบัก้โดง
ผู้ฟังเอ ยฉันเป็นลูกสาวเดียวเว้าเรื่องเที่ยวจนคน
มีผัวหลายปานนั้น ก่อนล่ำเขา
ยาน
เจ้าก็ไปเสื้อเนาะตัวจริงอ่ะน่ารัก เรียบร้อย
สำออย
เจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดตัวคือผู้สาวส่ำน้อยจั่งซี้
ฮู้ไว้ก็ดีแล้ว แล้วก็บ่ต้องมายุ่ง ข้อยบ่ได้อยากอยู่กับคนจนๆแบบนี้ตลอดไปหรอกนะ
เออฮอดนี่ล่ะมาลงมาเศร้าฝนก่อน ไอ้ดง เป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดสีหน้าบ่พอใจแบบนี้แท้ ใส่ว่าสิฮักกันใส่ว่าสิให้เขามินซ้อยอ้ายให้ลืมเขา โอ้ยบักข้ากินหัวมึงเอ้ย มาสวนหน้าแก บักดา กลับมาแล้วนี่กูสิไม่เอาจากไหนมาเนี่ย ย่างออกก็ได้วะ